เรื่องราวของหน่วยรบพิเศษที่ได้เข้าไปในตึกแห่งหนึ่งเพื่อจะเข้าไปจับกุมเจ้าพ่อค้าแป้งแห่งอินโดนีเซียแต่เมื่อเจ้าของตึกรู้ถึงการมาถึงของหน่วยรบพิเศษแล้วมันก็ปิดตายตึกและตัดการสื่อสารทั้งหมดทิ้งรวมไปถึงไล่เก็บสมาชิกหน่วยรบพิเศษทีละคนสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง PUG Studio ซึ่งในวันนี้พวกเราก็จะมาสปอยหนังเรื่อง The Raid Redemption หนังปี สองพันสิบเอ็ด ภาคหนึ่งหน่วยรบพิเศษจะใช้กลยุทธ์อะไรและจะสามารถเอาตัวรอดได้หรือไม่เราก็ไปรับชมและฟังการสปอยกันได้เลยครับหนังเริ่มเรื่องมาที่รามาพระเอกของเราพี่แกเป็นทหารหน่วยรบพิเศษกำลังฟิตร่างกายก่อนจะเดินไปลาภรรยาที่กำลังตั้งท้องและลาพ่อของตัวเองพระเอกบอกกับพ่อว่าตัวของผมเนี่ยจะพาเขากลับมาและครั้งนี้พระเอกก็ต้องไปทำภารกิจพิเศษพวกเขาได้รับภารกิจให้ไปบุกตึกของคนที่มีชื่อว่าทามาตำนานมิจฉาชีพเป็นหัวหน้าของพวกขาแป้งอันธพาลและมือปืนไม่มีตำรวจคนไหนสามารถเข้าถึงตัวของมันได้แต่ต่อให้ตัวของบักทามาเนี่ยมันจะใหญ่แค่ไหนมันก็ต้องดับอยู่ดีนะครับซึ่งตัวของจ่าจากาที่เป็นหัวหน้าของพระเอกนั้นเขาก็จะจับตัวของมันมาเข้าคุกให้ได้ซึ่งงานนี้มันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนแค่บุกเข้าไปและจับตัวของบักทามาออกมาเท่านั้นซึ่งในรายงานก็ได้บอกว่าตัวของบักทามานั้นไม่ได้อยู่ในตึกนั้นคนเดียวแต่ยังมีกองกำลังติดอาวุธที่คอยรับมือกับพวกที่บุกรุกเข้าไปและมีลูกน้องคนสนิทก็คือแมดด็อกที่เป็นคนที่โคตรเก่งเรื่องการต่อสู้ซึ่งตัวของบักแมดด็อกนั้นมันก็จงรักภักดีต่อเจ้านายของมันและอีกคนมันก็มีชื่อว่าแอนดี้เป็นคนที่ฉลาดใช้สมองมากกว่าใช้แรงแถมตัวของมันยังเป็นคนคุมกันให้กับแมดด็อกและถ้าเกิดประมาทพลาดขึ้นมาพวกมันเป่าหัวเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนทางด้านตัวของบักทามาที่กำลังกินมาม่าอยู่นั้นมันก็หยิบปืนและเก็บลูกน้องของมันที่ไม่ทำตามคำสั่งของมันนะครับแต่ถึงแม้ลูกกระสุนของมันจะหมดมันก็หยิบค้อนไปจัดการกับคนสุดท้ายอยู่ดีตัดไปด้านจ่าจากาก็ได้คุยเรื่องแผนการที่จะบุกเข้าไปซึ่งในการบุกเข้าไปนั้นก็ให้แต่ละคนเนี่ยระวังไว้และให้เริ่มเคลียร์ไปทีละชั้นพร้อมกับปิดปากคนดูต้นทางด้วยด้านพระเอกที่ฟังอยู่ในตอนนั้นเขาก็ทำไปว่าทำไมต้องเป็นเราและทำไมต้องวันนี้แต่โทนี่ก็สวนกลับว่าทำไมต้องเป็นวันอื่นด้วยพระเอกตอบกลับว่าตัวเขามีสิทธิ์ทำนะด้านจ่าจากาที่กำลังทนฟังในตอนนั้นก็ได้เข้ามาห้ามทั้งสองคนไว้และบอกกับทุกคนว่าการโจมตีตึกนั้นมันไม่ใช่ครั้งแรกเพราะคู่อริของบักทามานั้นคอยจะชิงบัลลังก์ของมันตลอดแต่ก็ไม่มีใครสามารถทำสำเร็จได้ และตอนนี้พวกเขาก็ใกล้ถึงตึกของบักทามาแล้วจ่าจากาบอกกับทุกคนไปว่าหลังจากที่เสร็จงานแล้วเขาไม่อยากเห็นที่ว่างบนรถและได้พูดปลุกใจทุกคนไปเมื่อลงมาจากรถก็เจอกับหมวดวายูครับซึ่งหมวดวายูนั้นก็เป็นหัวหน้าของจ่าจากาอีกทีด้านหมวดวายูถามไปว่าเด็กๆพวกนี้เนี่ยเป็นใครจ่าจากาบอกว่าเป็นทีมเขาหมวดวายูเลยบอกไปว่านี่มันไม่ใช่การฝึกภาคสนามนะจ่าจากาตอบกลับว่าการบุกที่นี่เนี่ยมันต้องใช้คนโคตรเยอะและได้บอกให้เด็กในทีมเนี่ยอยู่ด้านหลังเขาไว้เมื่อจ่าจากาเห็นตึกที่ต้องบุกเข้าไปแล้วเขาก็สั่งให้โทนี่พาคนไปด้านหลังส่วนตัวคนนั้นก็จะไปอีกทางหนึ่งนะครับก่อนจะเริ่มบุกเข้าไปด้านโทนี่ที่เข้ามาด้านหลังในตอนนั้นก็ให้ทีมสะเดาะกุญแจและเมื่อสามารถเปิดได้โทนี่ก็นำทีมบุกเข้าไปส่วนทางด้านจ่าจากาเนี่ยก็เจอกับคนที่นั่งเฝ้าในตอนนั้นก่อนจะสั่งให้ลูกน้องเข้าไปจัดการกับมันหลังจากเคลียร์ทางได้แล้วพวกเขาก็บุกเข้าไปด้านใน ระหว่างนั้นก็มีคนพักอยู่ที่นี่ซึ่งมันก็มีชื่อว่าคิมกำลังไขกุญแจทีมของโทนี่ที่เจอตัวของมันแล้วก็ผลักตัวของคิมเนี่ยติดกำแพงไว้ซึ่งบักคิมมันก็บอกว่ามันจะขึ้นมาข้างบนเพราะเมียของมันป่วยและต้องกินยาพระเอกที่ได้ยินก็ได้ผลักตัวของโทนี่ออกไปซึ่งโทนี่ก็สั่งให้นำตัวของคิมไปให้พ้นหน้าของมันด้านพระเอกถามห้องและกำลังจะช่วยหยิบของในตอนนั้นแต่ทว่าคิมเนี่ยมันก็ไม่ให้ยุ่งนะครับพระเอกถามกลับไปว่าจะอยู่กับโทนี่หรือเขาสุดท้ายบักคิมเนี่ยมันก็ยอมและให้ตัวของยูดาพาขึ้นไปด้านบนส่วนทางด้านจ่าจากการและคนในทีมตอนนี้ก็รีบบุกเข้าไปด้านในและจัดการกับพวกมันและได้ขึ้นชั้นต่อไปเรื่อยๆซึ่งชั้นนี้มันก็มีคนนอนอยู่เขาเลยจับมัดและปิดปากไว้ซึ่งตอนนี้พวกเขาก็มาถึงชั้นหกกันแล้วระหว่างที่ตัวของจ่าจากการนำมาได้ไม่นานนักก็มีชายคนหนึ่งเดินออกมาและดูเหมือนจะเป็นเด็กซึ่งเด็กคนนั้นก็ถูกสั่งไว้อย่าขยับและอย่าทำอะไรที่ไม่คิดและเมื่อทุกคนค่อยๆวางปืนลงเด็กคนนั้นก็รีบวิ่งหนีไปและตะโกนบอกคนด้านในว่าตำรวจมาด้านหมวดวายูที่ได้ยินก็ลั่นไกเก็บมาลงไปซึ่งมันก็ทำให้จากาเนี่ยโคตรโกรธนะครับที่ทำแบบนั้นและเมื่อทหารวิ่งมามันก็ไม่ทันแล้วเพราะอีกคนหนึ่งนั้นได้ไปกดปุ่มเตือนแล้วซึ่งเสียงเตือนเนี่ยมันก็ดังไปทั่วตึกนะครับจนทำให้ตัวของบักทามารู้ว่ามีคนกำลังบุกเข้ามามาเลยสั่งลูกน้องตัดการสื่อสารทุกชนิดและได้สั่งปิดตึกทันทีมันสั่งให้มือปืนขึ้นไปประจำจุดและเตรียมจัดการกับผู้บุกรุกทั้งสองคนเริ่มจัดการกับด้านนอกทีละคนและแค่ยิงให้ร้องเท่านั้นและเมื่อมีทหารออกมาดูเสียงร้องเขาก็โดนจัดการลงไปส่วนทางด้านชายที่โดนจับมานั้นมันก็หยิบมีดใต้โต๊ะจนสามารถจัดการทหารไปได้อีกคนส่วนด้านคนขับรถที่กำลังรอและคุยกันนั้นก็โดนกระหน่ำยิงเข้ามาไม่ยั้งจากนั้นชายคนที่โดนจับก็วิ่งออกมาพร้อมกับปืนซึ่งในตอนนั้นทหารก็บอกให้หยุดและจะหยิบปืนมาจัดการกับมันแต่ก็ไม่ทันจนโดนมาเก็บไปแล้วตอนนี้ชั้นห้าเนี่ยก็ไม่มีทหารเหลือแม้แต่คนเดียวด้านบักทามาได้สั่งปิดไฟในตึกซึ่งมันก็ทำให้ตอนนี้โคตรมืดจนแต่ละคนนั้นไม่กล้าขยับแม้แต่น้อยจาก้าเลยวอหาคนที่อยู่ด้านล่างแต่ก็ไม่มีการตอบกลับแม้แต่น้อยหมวดวายูเลยบอกว่าคนพวกนั้นโดนเก็บหมดแล้วก่อนที่เสียงร้องของบักทามาเนี่ยมันจะดังไปทั่วตึกนะครับมันบอกทุกคนในตึกว่าตอนนี้มีแขกมาเยี่ยมพวกมันเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญและเขาก็ไม่อยากต้อนรับมันบอกให้ทุกคนในตึกมาช่วยกันเพื่อให้ทุกคนนั้นได้อยู่ที่นี่ต่อไปและยังได้เรียกผู้จากาที่เปรียบเป็นแมลงสาบอยู่ชั้นหกที่รอการไล่ล่าจากพวกมันซึ่งจ่าจากาเนี่ยก็ให้เรียกคนเพิ่มแต่ทว่าหมวดวายูนั้นก็บอกว่าพวกเราสามารถรับมือได้จากาตอบกลับว่าไม่อย่างนั้นพวกเราโดนเผาทั้งเป็นแน่นอนแต่หมวดวายูก็ไม่สามารถทำได้นั่นก็เพราะว่าเขาไม่ได้บอกใครว่าจะบุกมาที่นี่ครับเลยเรียกกำลังเสริมไม่ได้และนั่นมันก็ทำให้ตัวของจ่าจากาเนี่ยโคตรหัวเสียนะครับเพราะการทำแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับการนำพวกเขามาฆ่าทิ้งและตอนนี้ในตึกมันก็โคตรมืดแล้วพวกของบักทามามันก็อยู่ที่ชั้นหกแล้วเช่นกันแต่ทว่าในตอนนั้นหนึ่งในทหารของจากาเนี่ยก็ยิงประตูซึ่งมันก็ทำให้พวกนั้นรู้ตำแหน่งและก็นำยิงกลับมาพวกทหารเลยยิงสวนกลับไปจนทำให้พวกของบักทามานั้นโดนเก็บไปเช่นกันแต่ทว่าด้านทหารของจากาเองนั้นก็โดนเก็บไม่ต่างกับพวกนั้นเลยแม้แต่น้อยซึ่งแต่ละคนก็พยายามจะหนีไปให้ได้และตอนนั้นแอนดี้ก็เดินเข้ามาในห้องของทาม่าครับและได้เห็นในกล้องซึ่งมันก็ด่าแมดด็อกไปว่าทำไมไม่ใช่หัวคิดและถ้าเกิดพวกนั้นยกขยงมาจะทำยังไงเราควรใช้เงินฟาดหัวตำรวจสิซึ่งทาม่าก็บอกว่าครั้งนี้เนี่ยไม่มีกำลังเสริมแน่นอนและเมื่อเกมจบหลักฐานก็จะหายวับไปกับตา ด้านแอนดี้ถามเช็คเพื่อความมั่นใจทามาตอบกลับว่าเขารู้ดีว่าทหารพวกนี้เนี่ยเป็นของใครเขารู้จักหมวดวายูดีและตอนนี้ตัวของมันเนี่ยก็อยากเจอกับหมวดพอดีด้วยระหว่างที่ทั้งสองฝ่ายปะทะกันก็สูญเสียคนไปไม่น้อยส่วนหมวดวายูมันก็นั่งอยู่ด้านหลังและไม่กล้ายิงระหว่างนั้นจ่าจากาก็รีบสั่งให้ทุกคนถอยไปพวกเขาจัดการกับคนที่อยู่ในห้องนั้นก่อนจะช่วยกันยกโซฟาปิดประตูไว้แต่ในตอนที่มีทหารไปที่หน้าต่างนั้นคนของบักทามาที่อยู่อีกตึกก็กระหน่ำยิงมาใส่พวกเขาด้านพระเอกพยายามใช้ขวานเจาะพื้นลงไปแต่เมื่อลงมาก็เจอกับลูกน้องของมันแต่พระเอกก็ใช้ขวานจัดการกับมันส่วนจากาก็สามารถเก็บพวกมันลงไปได้อีกหนึ่งคนและพยายามยิงไปใส่รูที่เจาะไว้เพื่อไม่ให้ใครสามารถตามลงมาได้แต่ในตอนนั้นมันก็กระหน่ำยิงมาใส่ประตูไม่ยั้งจนเกือบโดนพระเอกแต่พระเอกก็สามารถหลบได้และในตอนที่พวกเขาจะขุดลงไปด้านล่างนั้นพวกเขาก็โดนยิงสวนขึ้นมาไม่ยั้งพระเอกมาช่วยเพื่อนและนำถังแก๊สใส่ตู้เย็นดันไปที่ประตูแต่ในตอนนั้นเพื่อนของพระเอกก็โดนยิงพระเอกนั้นกับเพื่อนว่าถ้าเขาใส่ระเบิดแล้วให้รีบหมุนออกไปพระเอกนับสาม สอง หนึ่งและโยนระเบิดใส่ตู้เย็นก่อนจะหันกลับไปทางประตูหลังจากที่เกิดการระเบิดแล้วมันก็ทำให้ลูกน้องของบักทามาเนี่ยบาดเจ็บไม่น้อยและด้วยแรงของระเบิดมันก็ทำให้กล้องชั้นนั้นดับไปพระเอกและเพื่อนสามารถกระโดดหนีไปได้จนทำให้แอนดี้เนี่ยถึงก็บอกว่าเจองานหนักซะแล้วซึ่งบักทามามันก็ให้เช็คว่าตอนนี้พวกนั้นอยู่ไหนจากนั้นให้ไปขนแป้งมาเก็บไว้และเริ่มเก็บกวาดศพได้เลยด้านพระเอกที่ฟื้นขึ้นมาเขาก็เจอกับเพื่อนเขาที่ยังไม่ตายพวกเขาเลยไล่เช็คและช่วยแต่ละคนขึ้นไปด้านบนไม่นานนักลูกน้องของบักทามามันก็ได้เข้ามาเช็คแต่มันก็ไม่เจอใครแล้วส่วนทางด้านแอนดี้กับแมดด็อกมันก็กำลังไปเคลียร์ที่เหลือกันแมดด็อกสั่งให้ลูกน้องตัวเองตามแอนดี้ไปตอนแรกแอนดี้ปฏิเสธเพราะว่าคนนั้นไม่ชอบแมดด็อกสักเท่าไหร่นักแต่สุดท้ายลูกน้องของแมดด็อกก็ตามแอนดี้ไปซึ่งพวกลูกน้องของบักทามาเนี่ยมันก็ใช้มีดเคาะผนังเพื่อตามหาทีมของจาก้าไปซึ่งตอนนี้หมวดวายูและจ่าจาก้าเนี่ยก็หลบอยู่ด้วยกันเมื่อเสียงเคาะดังใกล้เข้ามาจาก้าก็หยิบมีด standby เพื่อรอจัดการกับมันพระเอกได้พยุงโทนี่เพื่อจะไปหาคิมแต่โทนี่ก็ไม่อยากไปเพราะกลัวว่าคิมนั้นจะทำอะไรมันและระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันลูกน้องของบักทามาก็ออกมาจัดการกับพวกเขาพระเอกเลยใช้มีดจัดการคนที่หนึ่งและสองลงไปแต่มันก็ยังไม่หมดพวกมันได้บุกตามไล่ล่าพวกเขาจนพระเอกต้องปล่อยโทนี่และเข้าไปจัดการกับพวกมันซึ่งตัวของพระเอกเนี่ยก็มีแค่มีดสั้นและกระบองแต่พี่แกก็สามารถจัดการกับพวกมันลงไปได้ถึงแม้ว่าตัวของพระเอกจะโดนลุมพระเอกที่ลุกขึ้นได้เขาก็ลงมาใส่พวกมันไม่ยั้งแน่นอนว่าพระเอกของเราเนี่ยโคตรเก่งอยู่แล้วจนสามารถจัดการกับพวกมันลงไปได้จากนั้นพระเอกก็พยุงโทนี่ไปห้องคิมแต่ไม่ทันไรมันก็มีอีกหนึ่งคนเข้ามาพระเอกเลยคว้าปืนในมือของมันมายิงจนทำให้คนที่กำลังเข้าใกล้จากาเนี่ยต้องรีบเพ่นหนีออกไปเลยทำให้ตอนนี้พวกของจากาเนี่ยปลอดภัยแล้วส่วนทางด้านยูดาก็ต้องรีบหนีแล้วเช่นกันไม่งั้นโดนเก็บแน่นอนพระเอกเข้ามาขอห้องคิมแต่คิมก็ลังเลว่าจะเปิดดีไหมซึ่งเมียของคิมก็ห้ามไว้แต่ในตอนนั้นพวกของบักทามาเนี่ยก็กำลังบุกขึ้นมาพระเอกร้องขอจนสุดท้ายคิมก็ยอมเปิดให้กับเขาพอเชื่อว่าตัวของพระเอกเนี่ยเป็นคนดีคิมได้พาตัวทั้งสองคนไปแอบในห้องลับซึ่งในตอนนั้นโทนี่ก็ร้องด้วยความทรมานพอเจ็บแผลไม่ไหวแล้วในตอนนี้พวกของบักทามาเข้ามาค้นเมียของคิมก็ร้องออกมาซึ่งพวกมันก็ถามคิมว่าได้ซ่อนใครไว้หรือไม่คิมตอบกลับว่าเขาไม่ได้ซ่อนนะครับพวกมันเลยขู่และค้นไปเรื่อยๆจนเจอกับห้องลับพวกมันใช้ดาบแทงเข้าไปด้านใน ซึ่งโดนหน้าของพระเอกเต็มๆพระเอกการทนความเจ็บปวดเอาไว้นำผ้าซับก่อนที่มันจะดึงดาบออกไปเพื่อไม่ให้เจอรอยเลือดและเมื่อพวกมันออกไปแล้วคิมและพระเอกก็พาตัวของโทนี่ออกมาด้านยูดาทำการผ่ากระสุนออกให้กับเขาส่วนทางด้านแอนดี้มันก็จัดการกับลูกน้องของแมดด็อกลงไปในตอนนั้นพระเอกได้ขอร้องให้คิมบอกทางหนีในตึกนี้ให้กับเขาเขาจะได้พาโทนี่หนีไปซึ่งคิมก็บอกว่าเขาเนี่ยอยากช่วยนะแต่ทว่าบักทามานั้นมันได้ล้อมตึกนี้ไว้แล้วถึงจะออกไปได้ยังไงก็โดนพวกมันเล่นอยู่ดีนะครับและทางเดียวที่สามารถออกไปต้องเก็บบักทามาทิ้งซะแต่ก็ต้องควรระวังตัวเพราะการจะเก็บบักทามานั้นมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดซึ่งตัวของคิมเนี่ยก็ได้บอกต่อว่าเขาเคยเห็นตำรวจหัวงอกมาที่นี่ด้วยซึ่งตำรวจคนนั้นเนี่ยก็คือหมวดวายูครับพระเอกได้ฝากโทนี่ให้กับคิมดูแลก่อนที่ตัวพระเอกนั้นจะออกจากห้องไปพระเอกเดินไปและจัดการกับพวกมันเมื่อสามารถหนีมาได้พระเอกก็พยายามจะเปิดประตูออกไปแต่มันก็ไม่สามารถเปิดได้แต่ถ้าว่าลูกน้องของบักทามาเนี่ยมันก็มีโคตรเยอะเมื่อเซตต่อไปบุกเข้ามาพระเอกก็ใช้ทั้งหมัดทั้งศอกซัดไปใส่พวกมันไม่ยั้งแต่ถึงแม้พวกมันจะมีเป็นสิบแต่พระเอกของเราพี่แกเนี่ยก็ยังแรงดีไม่มีตกนะครับแต่พระเอกก็โดนพวกมันซัดกลับและรัดคอไว้จนเกือบตายแต่พระเอกก็สามารถพลิกเกมได้โดยการพลิกกลับไปรัดคอของมันและจับมันกระแทกไปใส่กำแพงไม่ยั้งจนสุดท้ายแล้วพระเอกก็สามารถหนีออกมาจากกลุ่มคนกลุ่มนั้นได้และได้จับชายคนนั้นโดดลงมาจากตึกและก็ลงมาเจอกับชายคนหนึ่งที่ยืนมองเขาพระเอกค่อยๆเดินออกจากห้องนั้นด้วยอาการเจ็บสาหัสปางตายเขาเอาแต่นึกถึงลูกเขาที่กำลังอยู่ในท้องซึ่งพระเอกก็คิดว่าตัวคนนั้นจะรอดกลับบ้านไปหาลูกให้ได้แต่ทว่าในตอนนั้นแอนดี้ก็ได้เข้ามากระชากคอเสื้อของพระเอกไปเพื่อถามกับพระเอกว่ามาที่นี่ทำไมส่วนทางด้านจาจากากับลูกน้องและหมวดวายูตอนนี้ซึ่งหมวดวายูมันก็โทษจาจากาไปที่เป็นคนพาลูกน้องเข้ามาตายจาจากาฉุนและกดมากผลักหมวดติดกำแพงไปพร้อมสวนกลับว่าคนเขาจะอยู่หรือตายตัวของหมวดเนี่ยก็ควรเงียบปากไปซะเพราะตัวของหมวดนั่นแหละที่เป็นคนพาพวกเขาเข้ามาตายพอใครเป็นคนสั่งพวกเขามาซึ่งในตอนนั้นด้านหมวดเนี่ยมันก็บอกให้จาการะวังปากไว้อย่าลืมว่ายศของมันคืออะไรแต่ทว่าจากาเนี่ยก็ไม่สนสี่สนแปดแล้วนะครับเขาบอกว่าถ้าเขารอดออกไปได้ยังไงตัวของหมวดเนี่ยก็ไม่รอดแน่นอนด้านจาการู้ว่าที่พวกเขามานั้นไม่ได้มาจับโจรแต่มาเพื่อทำให้ใครบางคนรวยนะครับซึ่งจากาก็ถามครั้งสุดท้ายแต่หมวดก็ไม่ตอบและบอกว่าเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะซึ่งจากาก็ยอมยุติเรื่องนี้และบุกขึ้นไปด้านบนด้านจากาที่เปิดประตูมาด้านนอกเขาก็โดนแมดด็อกซัดใส่หน้าจนล้มซึ่งหมวดวายูและจากาก็รีบพุ่งเข้าไปใส่แมดด็อกทันทีจากาได้หยิบมีดแต่ในตอนนั้นแมดด็อกมันก็มีปืนสักพักลูกน้องของแมดด็อกก็ได้มาเพิ่มด้านหมวดวายูเลยวิ่งหนีไปจากาสั่งให้ลูกน้องตามไปส่วนตัวคนนั้นไม่กล้าขยับนะครับจนถูกสั่งให้วางมีดลงเพราะในตอนนั้นเขาโดนปืนจ่อไว้แมดด็อกสั่งให้ลุกขึ้นแล้วถอยกลับเข้าห้องไปเมื่อเข้ามาในห้องแล้วตัวของแมดด็อกก็วางปืนลงมันบอกว่ามันไม่ชอบใช้เครื่องทุ่นแรงนั่นก็แสดงว่าแมดด็อกเนี่ยมันอยากต่อสู้กับจากาตัวต่อตัวซึ่งแมดด็อกมันก็เป็นคนเริ่มเปิดก่อนนะครับจากาที่ไม่ยอมก็จับมันทุ่มก่อนจะลุกขึ้นมา มันสู้กับและดันจาก้าติดผนังไว้พร้อมประเคนเข่าศอกไปใส่ไม่ยั้งจนตัวของจาก้าเนี่ยแทบจะไม่ไหวแล้วแต่จาก้าก็ซัดกลับไปใส่มันเช่นกันซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะสามารถจัดการกับแมดด็อกได้แล้วแต่สุดท้ายแมดด็อกที่เก่งการต่อสู้และยังมีแรงเหลือก็ซัดกลับไปใส่จาก้าไม่ยั้งซึ่งมันก็อาจจาก้าจนเสียชีวิตลงไปตัดกลับมาด้านพระเอกที่คุยกับแอนดี้ตอนนี้ซึ่งแอนดี้เนี่ยมันก็เป็นพี่ชายของยูดาและการที่พระเอกมาที่นี่ก็เพราะว่าเขาอยากจะมาพาพี่ชายกลับบ้านพระเอกถามไปว่าสองคนที่พี่จัดการนั้นคือใครแต่แอนดี้ก็ไม่ตอบและถามต่อว่าทำไมไม่เช็คให้ดีก่อนที่จะบุกเข้ามาพระเอกตอบว่าเป็นปฏิบัติการพิเศษและคนในทีมนั้นก็รู้จักชื่อแอนดี้แต่ไม่มีใครรู้ว่ายูดาและแอนดี้นั้นเป็นพี่น้องกันซึ่งแอนดี้ก็หายสับสูญไปหกปีก่อนจะมาเจอว่าพี่ชายอยู่ที่ตึกนี้ซึ่งแอนดี้ก็ไล่น้องชายกลับไปพระเอกตอบกลับว่าเขาไม่สามารถกลับได้เขาต้องพาพี่ชายกลับด้วยแอนดี้ตอบว่าถ้าอยากคุยก็ให้โทรมาแต่พระเอกก็ไม่คิดแบบนั้นพอเพื่อนในทีมได้พูดทั้งวันว่าจะเก็บแอนดี้ให้ได้จนทำให้ทั้งสองคนนั้นมีปากเสียงกันแอนดี้บอกว่าเขาเคยทำให้ครอบครัวผิดหวังและการที่เขาทำแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าเขาเลือกแล้วเขาทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดและชอบงานนี้พร้อมยืนหยัดว่าตัวคนนั้นจะไม่กลับไปพระเอกเลยบอกกับแอนดี้ไปว่าตัวของแอนดี้นั้นกำลังจะมีหลานชายแล้วแอนดี้เลยไล่พระเอกกลับไปแต่พระเอกก็ดื้อดึงจะพาแอนดี้กลับไปด้วยในตอนที่แอนดี้ออกไปดูข้างนอกเพื่อให้พระเอกหนีไปนั้นระหว่างที่แอนดี้ขึ้นลิฟต์มันก็เห็นว่าตัวของแมดด็อกนั้นได้ลากใครมาด้วยเมื่อแอนดี้เห็นก็ได้บอกว่าไม่ใช่คนนี้หรอกนะแต่แมดด็อกก็ไม่สนและบอกว่าต้องให้ทาม่าเนี่ยเช็คก่อนนะครับแล้วโดนสวนกลับไปว่าตัวของแอนดี้นั้นไม่เห็นได้ใครมาเลยแม้แต่น้อยซึ่งในตอนนั้นพระเอกก็เห็นว่าจากาเนี่ยได้ตายไปแล้วเมื่อเคลียร์ทางเรียบร้อยพระเอกก็เดินไปเรื่อยๆแล้วก็มีเสียงเปิดประตูเรียกให้พระเอกเข้าไปซึ่งในนั้นก็มีหมวดวายูอยู่นะครับด้านหมวดได้ถามถึงจาก้าไปพระเอกเลยบอกว่าจาก้าตายแล้วด้านพระเอกเลยถามไปว่าเกิดอะไรขึ้นหมวดวายูเลยบอกว่าพวกมันเนี่ยเจอกับแมดด็อกซึ่งตัวเขาก็หนีมาและจาก้านั้นก็สั่งให้ลูกน้องคนเดียวที่เหลือรอดนั้นตามเขามาด้วยซึ่งตัวของพระเอกเนี่ยเขาก็ตอบว่าหมวดวายูไปที่ทำให้แต่ละคนต้องตายซึ่งในตอนนั้นหมวดวายูมันก็ได้บอกว่ากองบัญชาการของทาม่านั้นอยู่ที่ชั้นสิบห้านะครับแต่การจะไปถึงที่นั่นมันก็โคตรยากและโคตรอันตรายตัดกลับไปด้านแอนดี้และแมดด็อกก็ได้เข้ามาหาทาม่าแต่ทว่าคนที่แมดด็อกจับมานั้นมันก็ไม่ใช่คนที่ทาม่าต้องการซึ่งตัวของบักทาม่าเนี่ยมันก็คาดหวังว่าแอนดี้จะมีทีเด็ดซ่อนไว้เพราะแอนดี้ไม่เคยทำให้มันผิดหวังเลยแม้แต่น้อยแอนดี้บอกว่าศพตำรวจเนี่ยมันมีโคตรเยอะถ้าจะให้เดาตอนนี้น่าจะเหลือแค่สองคนเท่านั้นแต่ทาม่าบอกว่าน่าจะสามคนแอนดี้เลยพยายามบอกว่าเหลือแค่สองคนเท่านั้นนั่นก็เพราะว่าตัวของแอนดี้เนี่ยอยากช่วยน้องชายเขาและในตอนที่เผลอนั้นตัวของแมดด็อกก็ซัดไปใส่แอนดี้ส่วนทาม่าก็ใช้มีดปักไปใส่มือของแอนดี้เช่นกันพอรู้ว่าตัวของแอนดี้เนี่ยหักหลังพวกเขาทาม่าเปิดกล้องที่แอนดี้จับตัวของพระเอกเข้าไปแต่สุดท้ายก็ออกมาได้ซึ่งทาม่ามันก็อยากรู้ว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นใครและตัวของมันก็จะยังไม่เก็บนายแต่จะรอเชือดไอ้คนนั้นต่อหน้าของแกและค่อยเก็บแกตามไปแล้วตอนนี้พวกพระเอกก็เริ่มบุกขึ้นไปทีละชั้นซึ่งในชั้นนี้มันก็มีการผลิตแป้งขึ้นมาพระเอกและหมวดเลยเข้าไปเก็บคนในชั้นนั้นจนเรียบจนของในชั้นนี้เนี่ยกระจัดกระจายเละเทะไปหมดนะครับและถึงแม้ตัวของพระเอกจะมีแค่มีดสั้นเขาก็ใช้เวลาอย่างรวดเร็วในการจัดการกับพวกมัน สี่ถึงห้า คนและในตอนที่หมวดโดนลุมพระเอกก็ปามีดเข้าไปจัดการกับมันพระเอกกระโดดขึ้นโต๊ะก่อนที่ลูกน้องของทามาจะเข้ามาจัดการกับเขาแต่ละคนใช้ศอกหมัดซัดใส่กันไม่ยั้งแต่พระเอกก็สามารถเก็บมาลงไปได้ด้านพระเอกที่ได้ยินเสียงร้องของแอนดี้ทั้งสองคนก็รีบตามขึ้นไป พระเอกเปิดประตูเข้ามาเจอกับแมดด็อกที่กำลังซ้อมพี่ชายเขา มันเลยเข้าไปแก้มัดให้กับแอนดี้ นั่นก็เพราะว่าตัวของแมดด็อกเนี่ยต้องการต่อสู้กับพระเอกและแอนดี้พร้อมกัน ซึ่งทั้งสามคนที่มี skill การต่อสู้อยู่แล้ว ก็ได้เข้าไปซัดกันโคตรมันนะครับ ในตอนแรกทั้งสองคนโดนแมดด็อกจัดการจนเละ เมื่อได้โอกาสแอนดี้ก็ใส่แมดด็อกไม่ยั้ง ซึ่งพระเอกก็ได้เข้าไปซัดใส่มันไม่ต่างกัน เมื่อพี่ล้มพระเอกก็ลุกขึ้นมาซัดใส่แมดด็อกทันที แต่ไม่ว่าจะสู้ยังไงแมดด็อกเนี่ยมันก็โคตรเก่งนะครับ แต่สุดท้ายสองพี่น้องที่ช่วยกัน ก็ได้ใช้หลอดไฟปาไปใส่ข้อของแมดด็อกจนมันเสียชีวิตลงไป จากนั้นพระเอกได้พาแอนดี้ออกจากห้องนี้ แล้วได้ขึ้นไปด้านบน เมื่อพวกเขาขึ้นมาที่ห้องของทาม่าแล้ว พวกเขาก็เก็บลูกน้องที่เฝ้าอยู่ด้านหน้าลงไป จากนั้นหมวดวายูเนี่ยมันก็เก็บดากูทิ้งเพราะกลัวจะได้หน้า จากนั้นหมวดก็ได้พาตัวของทาม่าออกไป เมื่อมาถึงพระเอกก็ถามถึงดากูไป หมวดวายูตอบว่าตายแล้ว ซึ่งพระเอกก็ดูเหมือนจะไม่พอใจที่ดากูตาย จนเราได้รู้ว่าที่วายูมาที่นี่ก็เพราะว่าทาม่าไม่จ่ายส่วยให้กับมัน มันเลยจะมาจัดการแต่ทาม่าก็รู้ว่าถ้าเกิดจ่ายให้กับหมวดวายูไป มันก็ไม่จบไม่สิ้นอยู่ดี ด้านหมวดวายูที่โกรธที่ทาม่าพูดออกมา มันก็เก็บทาม่าทันทีนะครับ จากนั้นหมวดวายูก็จะไปชีพตัวเองตามไป แต่กระสุนก็หมดและสุดท้ายก็มีเสียงแจ้งว่าทุกอย่างปกติแล้ว จากนั้นแอนดี้ก็มอบเอกสารทุกอย่างเกี่ยวกับการรับส่วยของตำรวจให้กับพระเอกไป ซึ่งด้านคิมที่เคยช่วยพระเอกในตึกนั้น เขาก็มองตัวของพระเอกออกไปจากตึกนี้ พร้อมกับหมวดวายูที่โดนจับในตอนนั้น ซึ่งแอนดี้ที่มาส่งก็ได้พูดว่าในโลกของเขานั้นมีเรื่องเดียวที่เขามั่นใจ คือเขาสามารถช่วยพระเอกได้ และพระเอกก็คงช่วยเขาได้ในโลกของพระเอกเช่นกัน ซึ่งต่างคนก็ต่างไปตามทางที่ตัวเองเลือกไว้ ซึ่งพระเอกที่เดินผ่านประตูมาเขาก็ไม่หันหลังกลับไป มองพี่ชายคนเลี้ยงไม่ต่อน้อย ก่อนที่เรื่องราวในหนังจะจบลง ก็จบไปแล้วนะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนในฝั่ง ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดหก คะแนน และได้รับคะแนนในฝั่งของ Rotten Tomatoes ไปอีก แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังการสปอยจนจบ และเจอกับพวกเรา PUG Studio ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ